แล้วก็ตอนแรก มีมักถั่วพร้อมมักถั่วปี สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ไปตลาดกันเด้อ มาเลาะตลาดสำโรงกันจ้ะทุกคน คนหลายหลาย ตลาดวันอาทิตย์คนจะหลายหน่อยเด้อพี่น้อง เป้าหมายของเราคือสิไปเบิ่งตลาดบ้านนอกอีกเช่นเคยนะคะทุกคน โอ้ผมว่าฝรั่งคือรอแต่ละ คนแน่นแน่นพี่น้อง หลายหลาย ทุกคนอยู่โซนพูนตลาดบ้านนอกแหม ตลาดแตกแล้วมื้อนี้ คนหลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย ตลาดวันอาทิตย์ทุกคน อืม มื้อนี้นี่คนยังบ่หลายเท่ามื้ออาทิตย์ก่อนเด้ โซนพู้นแหมพี่น้อง หลายแท้หลายว่า อืมฮอดตลาดบ้านนอกแล้วจ้า อืมวันอาทิตย์มีหยังแหน่
ไปหลาย
เฮ้ยมีสะเดาด้วย เฮาสิเอาหยังกินบัดนี้
ไป
มีแต่ไก่กองๆอยู่ ฮอดแล้วทุกคนตลาดบ้านนอก มีฮอดหวาย
หวายจังหวาย
แต่เก่าคือห้าสิบบาท คนก็หลาย มาซื้อของกันทุกคน
หวายจังบาท
มันมีกบ
ฮะ
มาฮอดแล้วก็บ่จักสิกินหยังเด้บัดนี้
หากินแนวกินตอนเที่ยงกับตอนแรงหั่นแหละ
มีมักถั่วพร้อมมักถั่วปี ถั่วลาย เด้อนะ
มากใหญ่เลย ไก่บ้านผม ไก่บ้าน
มาฮอดแล้วก็บ่จักแนวกินทุกค
เบิ่งดูไว้น่ะ
น ป้าคนอยู่ เขาเจ้าก็มามื้อนี้นี่แม่ค้าก็ขายดีดี ยังบ่ได้ไป
สามสี่สองทุ่งน่ะก็บ่พอแกงเราไปบอกได้ดอกกำเดียว
เอาสองกำพู้นแหล้ว
แต่น้อยหนึ่ง วันแรกเราไปตัด
แกงพอได้กินน้ำขมๆมัน
นั่นแหละ
เอาจากอันเอาสองบ่ มีเห็ดบดนำใด หรือว่าสิเอานกน่ะบ่ เอาเห็ดนก
ไปขัวบ่
นี่ตัวน้อยๆหนึ่ง
ปีละสามเอ็นหนึ่ง
นั่นแหละ ร้อยเดียวบ่ เออสิเอานกนี่แหละไปช่วย มีหลายอยู่ได้ล่ะ อ่ะถือถือให้เฮาแหน่
เต้นคาบเดียว เต้นคาบเดียวเต้นน่ะ ตัวละร้อย
ตัวในมืออะไรตัวใหญ่
นี่บ่
มันตุ้ยแน่นะ เนาะ แม่นบ่เบิ่งเด้อ เออคือว่าตุ้ยอะ
ตัวละร้อย
เออ
อ่าเอานี่
หรือว่ามันเน่าบ่เบิ่งดูคือดำ
เริ่มจาก บ่กะเพรา
ๆบ่เน่าบ่เออครับ
บ่มีผักหอมบ่ เอาใบผักอีตู้ให้หนูแหน่ เอาใบผักอีตู้ให้แหน่ บ่เอาดอกเอาอันใบผักบัว ใส่ใบผักบัวแล้วมันจังแซ่บ
แม่น หอมอ่ะนะ
ไปไปกระทอ
ทำไมอุตส่าห์ไปโบ
อืม ตำเนาะ
ก็ได้ไป
ผักกระดงผักกระเดา ผักกระเดา ได้แล้วทุกคน คนก็หลายหลาย อืม คนน่ะมุงมุงอยู่อ่ะ ห้านตลาดบ้านนอกนะคนน่ะช่วย มุงมุงอยู่ อ้าว ซื้อของครบเราก็กลับบ้านได้นะทุกคน <laughs> ส่วนมากจะมีแต่พม่า วันอาทิตย์เขาเจ้าหยุดแล้วเขาเจ้าก็มาซื้อของพี่น้อง คนก็เลยแน่นแน่น แต่มื้อนี้ยังบ่หลายเท่าอัน ทุกๆเทื่อเด้อทุกคน อาทิตย์ที่แล้วนี่หลายหลาย ซื้อกระสอบมาใส่เลยเด้ เอิ้งคุณ อือฮึ โอ้โอ้แม่ เขาเจ้ามาซื้อของกันทุกคน ทุกเทื่อนี่โอ้ยหลายคักหรือว่าเรามาสายก็บ่รู้ อ่าสัตว์ อืม ได้นกเป็ดตัวหนึ่ง <laughs>
ใช่มันจะต้มเขายังไม่มา
สำหรับคลิปนี้สาวสมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคน
เรื่องอะไรไม่มา